บทที่146ฝึกวิชาท่าห้าสัตว์เฉินห้าวลองใช้ท่าเสือดุควักใจกับหุ่นยางสำหรับฝึกตอนแรกก็เป็นแค่การโจมตีทั่วไปมันไม่ต่างอะไรกับหมัดทั่วไปของคนธรรมดาเลยแม้แต่น้อยผิดแล้วละนี่คุณเป็นแค่แมวตัวน้อยเรียกว่าเสือไม่ได้เลยด้วยซ้ำทำทางกับการลังวังชานั้นมันไม่ได้เลย ลุงหูตำหนิเป็นการยากที่จะเห็นคนแก่อย่างเขาเข้มงวดขนาดนี้ ถึงอย่างไรนี่ก็เป็นการฝึกครั้งแรกยังไม่ชำนาญในเรื่องเทคนิคมากนักเฉินห้าวก็ไม่มีวี่แววที่จะย่อท้อเขาสูดหายใจเข้าลึกๆจากนั้นก็จินตนาการภาพที่วาดด้วยมือในหนังสือแล้วก็ลองทำตามท่าเหล่านั้นจู่ๆก็ลองออกหมัดไป ถึงจะเรียกว่าหมัดแต่อันที่จริงมันเป็นหมัดที่เลียนแบบมาจากกรงเล็บเสือเขาชกเข้าไปที่หุ่นจำลองนั้นหนึ่งหมัดเฉินห้าวพอใจในท่าทางในครั้งนี้ท่าทางน่าจะไม่ได้ผิดแผกไปจากท่าในหนังสือมากนักและคิดอยู่ในใจว่าจะได้รับค่าชมจากลุงหูสักหน่อย ลุงหูกลับพูดอย่างเข้มงวดมากกว่าเดิมว่าเหมือนแค่ภายนอกเท่านั้นแหละมันไม่มี inner ความเป็นเจ้าป่าเลยแม้แต่นิดเดียวเมื่อครู่เหมือนกับแมวป่วยมากกว่าจำไว้นะว่าวิชาท่าห้าสัตว์นั้นไม่ใช่แค่การเลียนแบบท่าทางแต่ยังต้องมีจิตวิญญาณและของความเป็นสัตว์ป่าด้วยลองคิดดูสักหน่อยเถอะว่าเจ้าป่ามันอย่างไร ลุงหูให้เฉินห้าวหยุดฝึกเสียก่อนจากนั้นก็เปิดโทรทัศน์ในห้องเมื่อหารายการเกี่ยวกับสัตว์โลกที่เขาเก็บเอาไว้เจอก็เปิดคลิปที่เสือขอยำเหยื่อให้ดูในคลิปนั้นมีเสือโคร่งลายน้ำตาลอยู่มันกำลังล่าหมูป่าโตเต็มวัยตัวหนึ่งตามหลักแล้วหมูป่าที่โตเต็มวัยมีแรงไม่น้อยเลยนอกจากนี้ยังมีอารมณ์ดุร้ายอีกด้วยแต่ในการไล่ล่าของเสือโคร่งนั้นมันจะยังไม่จู่โจมในตอนแรกมันจะทำเหมือนหนีไปก่อนแต่เสือจะจู่โจมในโอกาสสุดท้ายและใช้ท่าจู่โจมที่เร็วและรุนแรงเหมือนสายฟ้าฟาดเพียงครั้งเดียวก็สามารถล้มหมูป่าได้จากนั้นก็กัดไปที่ลำคอของหมูป่าจนเขี้ยวจมโดยที่ไม่มีวี่แววว่าจะปล่อยเลย เพียงไม่นานเมื่อหมูป่าทนพิษบาดแผลไม่ไหวมันก็ตายลงจากนั้นเรือก็เงยหน้าขึ้นมามองกล้องพลางค่ารามทั้งๆที่มีเลือดสดๆติดอยู่เหมือนกับตั้งใจเลือกเพื่อจู่โจมมาแล้วการคำรามนั้นมันทำให้ใจสั่นไปทั้งทรวงเข้าใจหรือยังลุงหูปิดคลิปนั้นพลางถามขึ้นในใจของเฉินห้าวนั้นชะงักไปสักครู่เหมือนกับว่ามีอะไรแล่นเข้ามาในหัวจากนั้นจึงพยักหน้าช้าๆลุงหูเหมือนกับอาจารย์ผู้เข้มงวดเขาให้เฉินห้าวฝึกต่อเฉินห้าวเล็งไปที่หุ่นจำลองสักพัก พลางนึกย้อนไปถึงเสือที่มีท่าทางเหมือนราชาใต้โลกล่าในคลิปเมื่อสักครู่ก่อนจะออกหมัดไปอย่างเต็มแรงและต่อยโดนหุ่นจำลองนั้นจนมันล้มลงไปกองกับพื้นพละกำลังเหมือนกับเสือหลุดกรงไม่มีผิดซวยแล้วเฉินห้าวเพิ่งจะพบว่าเขาแสดงพละกำลังเยี่ยงราชาออกมาแล้วแต่ว่าท่าทางนั้นไม่ได้เป็นไปตามตำราโบราณเลยแม้แต่น้อยเขาคิดว่าครั้งนี้จะถูกตำหนิอีกครั้งแต่คิดไม่ถึงเลยว่าจะได้รับค่าชมจากลุงหูไม่เลวเลยนี่สิท่าเสือคุณอย่าไปยึดติดกับท่าทางมากจนเกินไปเพราะการล่าเหยื่อจริงๆของเสือนั้นไม่ได้มีท่าที่ตายตัวมันต้องปรับเปลี่ยนไปตามสถานการณ์คุณเองก็เหมือนกันขอแค่มีพละกำลังออกมามากพอหมัดนี้ก็เพียงพอที่จะเป็นเจ้าป่าได้แล้วล่ะทันใดนั้นเฉินห้าวเหมือนจะเริ่มเข้าใจแก่นแท้ของท่าเสือแล้วดูๆไปแล้ววิชาท่าห้าสัตว์นี้ไม่ง่ายอย่างที่เขาว่ากันจริงๆการจู่โจมของเขาเมื่อครู่นั้นรุนแรงกว่าปกติมากแทบจะต่อยให้คนลอยกระเด็นไปได้ไกลเลยล่ะนี่คือสิ่งที่เขาไม่มีวันทำได้ถ้าใช้เพียงแค่พละกำลังเพียงอย่างเดียววิชาท่าห้าสัตว์มันได้ผลจริงๆด้วย โอเคคุณกลับไปฝึกให้ขยันขันแข็งมากกว่านี้นะถ้ามีอะไรที่ไม่เข้าใจก็มาถามฉันอีกได้นะลุงหูถือได้ว่าเป็นคนที่ใช้ได้แล้วก็ยังชื่นชอบเฉินห้าวไม่น้อยเลยถึงได้ช่วยฝึกให้รุ่นน้องขนาดนี้เขาช่วยเฉินห้าวในการฝึกปรุงยาแถมยังสอนวิชาท่าห้าสัตว์ให้อีกด้วยเฉินห้าวได้รับการช่วยเหลือมามากมายขนาดนี้แต่จะรับเอาไว้เฉยๆก็ไม่ได้เลยต้องแสดงความขอบคุณเสียหน่อย เขารู้มาว่าลุงหูนั้นชอบดื่มชาเลยเปิดแอปขึ้นมาเพื่อหาใบชาที่ดีสุดท้ายก็เลือกชาซี่เนียงมาโอเจียนทีที่ลุงหูชอบดื่มที่สุดซี่เนียงมาโอเจียนสโนบัตแบบพรีเมียมราคาอยู่ที่ 750,000 ต่อ 1 ปอนด์และจะได้เงินอุดหนุน3หยวนต่อ 1 ปอนด์เฉินห้าวเลยเลือกที่จะซื้อ2ปอนด์นอกจากนี้ยังห่อด้วยกล่องของขวัญที่เป็นผ้าไหมสีทองอีกด้วยดูเป็นของที่มีราคาไม่น้อยเลยลุงหูนี่เป็นน้ำใจเล็กน้อยๆเพื่อแสดงความนับถือครับเฉินห้าวพูดพลางยื่นมาโอเจียนสุดพรีเมียมไปให้ฉันไม่รับของขวัญแบบนี้หรอกที่สอนคุณก็เพราะโอ้นี่มันคือสโนบัตชั้นยอดเลยนี่ตอนแรกลงอย่างปฏิเสธไม่รับของขวัญอยู่เลยแต่เมื่อเห็นตัวหนังสือบนกล่องนั้นก็รีบสูดหายใจเอาความหอมกรุ่นเข้าไปก่อนจะรีบรับใบชั้นนั้นเอาไว้เขาใช้ชีวิตมาครึ่งชีวิตแล้วเพิ่งจะรู้สึกดีก็ครั้งนี้นี่เองโหสโนบัตชั้นเลิศขนาดนี้ไม่ได้หาซื้อได้ง่ายๆเลยนะคุณนี่เก่งไม่เบาเลยนะนอกจากอภานแล้วยังซื้อสโนบัตชั้นเลิศมาอีกลุงหูอดไม่ได้ที่จะอุทานขึ้นก่อนจะพูดขึ้นว่าฉันรับของขวัญที่มีค่าขนาดนี้มาจากคุณแล้วก็ต้องตอบแทนสักหน่อยรอเดี๋ยวนะ จากนั้นลุงหูก็ไปค้นหาของในตู้สุดท้ายก็เจอสมุดไดอารี่เล่มเก่าที่เปลี่ยนเป็นสีเหลืองซีดเล่มหนึ่งจากนั้นจึงส่งให้เฉินห้าวนี่คือสิ่งที่ฉันได้เรียนรู้จากการฝึกวิชาท่าห้าสัตว์สมัยหนุ่มๆคุณลองเอาไปอ่านดูเผื่อจะมีประโยชน์กับการฝึกของคุณบ้าง นี่ถือเป็นของดีเลยทีเดียวเฉินห้าวใจจดใจจ่อกับสมุดเล่มเก่าเล่มนี้มากในเมื่อลุงหูเป็นคนบันทึกการเรียนรู้ของตัวเองเอาไว้จะต้องมีการใส่สีตีไข่แน่นอนเฉินห้าวรีบรับเอาไว้ด้วยความดีใจชายหนุ่มและชายชราคู่นี้กอดของขวัญของตัวเองด้วยความพึงพอใจเป็นอย่างมากหลังจากที่ออกไปจากคลินิกของลุงหูแล้วเฉินห้าวก็ใช้ยากล้ามเนื้อก่อนเป็นอันดับแรกเมื่อกลับถึงบ้านจากนั้นเขาก็เตรียมอ่างน้ำเอาไว้ก่อนจะเข้าไป แช่ในนั้นแต่ยากล้ามเนื้อในครั้งนี้ไม่ได้แรงเท่าครั้งก่อนเพราะมันเหมือนกับเป็นการอบซาวน่าเล็กน้อยเพื่อให้เหงื่อออกใช้เวลาเพียง1 ชั่วโมงกว่าก็เสร็จสิ้นแล้ว หลังจากที่ทุกอย่างจบลงเฉินห้าวก็กระปรี้กระเปร่าสุดๆรู้สึกได้ถึงพลังที่วิ่งวนอยู่ทั่วร่างเบ่งกล้ามอยู่หน้ากระจกก็พบว่ามีกล้ามเนื้อเพิ่มมากขึ้นแล้วเรือนร่างเลยดูดีขึ้นมาอย่างปริยายเหมือนกับนักเพาะกายเลยทีเดียว บทที่147เพิ่มพูนกะมาลังวังชาเฉินห้าวพอใจในภาพลักษณ์ใหม่ของตัวเองเป็นอย่างมากหน้าตาที่หล่อเหลารวมเข้ากับหุ่นที่ดูดีแล้วถือเป็นเน็ตไอดอลได้เลยทีเดียว หลังจากชื่นชมในตัวเองในกระจกจนเสร็จเฉินห้าวก็ใส่เสื้อผ้าก่อนออกมาและลองใช้อุปกรณ์ออกกำลังกายในบ้านเขาปรับแรงดันจนสุดแล้วแต่พบว่ามันไม่เพียงพอสำหรับกำลังของตัวเองแล้วเพราะมันยังไม่ได้ทำให้เขารู้สึกเหนื่อยยากอะไรถ้าอยากจะลองด้วยแรงดันที่มากกว่านี้คงจะต้องไปฟิตเนสเสียแล้ว เซี่ยจิ้งฉันจะไปออกกำลังกายจะไปด้วยกันไหมเฉินห้าวถามได้สิฉันไม่ได้ไปมาหลายวันแล้วกล้ามหายหมดแล้วไปกันเถอะ ไม่ว่าจะทำงานหรือเที่ยวเล่นเพียงแค่เซี่ยจึงได้อยู่กับเฉินห้าวก็ดูสนุกสนานไปเสียหมด ทั้งสองคนเลยขับรถออกไปเพื่อไปที่อิมซานเพิ่งที่คุ้นเคยทั้งสองคนมีบัตรสมาชิกแล้วเพียงแค่รูดบัตรก็เข้าไปได้เมื่อถึงด้านในก็สังเกตเห็นได้ทันทีเพราะนมไหยอลิงอที่ทำให้ที่นี่มีสีสันนั้นกลับมาแล้วสวัสดีนมไหยอลิงอทักทายกับคนมากหน้าหลายตาที่คุ้นเคยจากนั้นก็เปลี่ยนเป็นชุดกีฬาตัวใหญ่ก่อนจะเริ่มเล่นฟิตเนสของใครของมันเฉินห้าวมาตรงส่วนของการทดสอบกาลังเพื่อมาดูว่าครั้งที่แล้วที่ตัวเองทำเอาไว้ได้เท่าไหร่แถมที่จับนั้นก็มีรูปร่างที่เปลี่ยนไปเกรงว่าครั้งนี้ตัวเองอาจจะทำให้มันหักได้เลยล้มเลิกความคิดที่จะทดสอบกำลังตรงนี้แต่เปลี่ยนไปทดสอบกับอุปกรณ์ฝึกกล้ามเนื้อระดับสูงที่สุดแทนความยากของการฝึกนั้นไม่ได้หมายความว่าฝึกยากไปซะทีเดียวแต่หมายถึงน้ำหนักและความดังนั้นมันหนักมากแทบจะไม่มีใครปรับระดับไปถึงสูง ที่สุดเลยละพูดได้อีกอย่างว่าต้องเป็นคนที่มีแรงเกินคนเท่านั้นถึงจะมาเล่นได้ นั่นคือเพื่อรองรับคนพิเศษบางกลุ่มเท่านั้น อุปกรณ์ออกกำลังแบบพิเศษที่ทางฟิตเนสซื้อมาก็มีเพียงแค่เครื่องเดียวเท่านั้น ถ้าเฉินห้าวอยากจะฝึกก็ใช้ได้เพียงเครื่องนี้ ขณะที่เฉินห้าวเล่นกล้ามและช่วงข้อต่อต่างๆก็ปรับไปถึง 450 กิโลมันเกิดกำลังของคนทั่วไปไปมากแล้ว เฉินห้าวนั่งอยู่บนเก้าอี้ปรับท่าทางให้ดี จากนั้นก็ใช้แขนทั้งสองข้างวางบนที่จับของเครื่อง จากนั้นก็ใช้ท่าออกกำลังส่วนกล้ามหน้าอก เมื่อออกกำลังจนเสร็จเซตหนึ่งกลับยังรู้สึกเหมือนไม่ได้ออกแรงเท่าไหร่ เฉินห้าวออกกำลังถึง 5 เซตเพราะรู้สึกว่ามันเบาเกินไปจนไม่ถึงเป้าหมายในการออกกำลังเลยแม้แต่น้อย เลยอยากจะปรับให้มันหนักมากกว่าเดิม ครั้งนี้เขาปรับมันไปถึง 550 กิโล ในครั้งนี้มันเกือบจะถึงขีดจำกัดของเครื่องแล้ว ถ้าเกิดว่าเหล็กนั้นมันผ่านเครื่องลงมาแล้ว แรงของเครื่องก็จะมากขึ้นจนถึงขนาดที่ว่าคงจะไม่มีคนเหนือมนุษย์คนไหนสามารถเล่นได้อีกแล้ว ครั้งนี้เฉินห้าวฝึกใหม่อีกครั้ง เขาเริ่มรู้สึกถึงแรงที่มากขึ้นแล้ว เขาทำไป 10 เซตแล้วแต่ยังรู้สึกทำได้อย่างง่ายดาย เหมือนกับว่ายังมีแรงเหลือให้ฝึกได้มากขึ้นอยู่ แต่ครั้งนี้เฉินห้าวปรับน้ำหนักไปถึง 600 กิโลซึ่งเป็นน้ำหนักที่หนักที่สุดแล้ว ระดับนี้นอกจากคนที่มีการลังวังชามากอยู่แต่กำนิดออยู่แล้ว ก็แทบไม่มีใครทำได้อีกแล้ว แต่เฉินห้าวนั้นถือว่าเป็นความบังเอิญได้เลยล่ะ เขาหลับมานั่งที่เก้าอี้ก่อนจะหายใจเข้าลึกๆแล้วฝึกจนครบ 5 เซตครั้งนี้เขารู้สึกถึงระดับที่เขาต้องการแล้ว อย่าคิดว่ามันเพิ่มมาแค่ 50 กิโลแล้ว แต่มันแทบจะแตะขีดจำกัดของเขาแล้ว เลยมีความกดดันไม่น้อยเลยที่จะสามารถฝึกไปจนถึงจุดที่เขาต้องการได้แล้ว เฉินห้าวทำต่อเนื่องจนถึง 100 ครั้งแล้ว ทุกครั้งก็รู้สึกได้ถึงแรงที่ค่อยๆกดเข้ามาทุกครั้งพลางรู้สึกได้ถึงกล้ามเนื้อที่ได้ออกแรงมากขึ้นเรื่อยๆ เมื่อทำครบ 100 ครั้งแล้วเฉินห้าวก็เหงื่อออกไปทั่วเรือนร่าง การออกกำลังกายแบบหนักๆแบบนี้ไม่ควรทำต่อเนื่องนานเกินไป ดังนั้นเขาเลยหยุดพักเขารู้สึกชอบเครื่องเล่นเครื่องนี้เป็นอย่างมากเลยอยากจะซื้อ เอาไว้สักเครื่องหนึ่งจะได้ไม่ต้องมาฟิตเนสทุกวันแบบนี้แล้ว แต่ว่าห้องของเขามันเล็กเกินไปอีกอย่างถ้าจะมาติดตั้งเอาไว้ที่ห้องนั่งเล่นก็ดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ห้องสมุดก็ไม่เหลือที่ว่างแล้ว มันเป็นปัญหาที่สาบากใจไม่น้อยเลย ดอไม้ยมกไปแล้วตอนนี้ความต้องการที่จะซื้อบ้านเดี่ยวนั้น มันก็มากขึ้นไปอีกเฉินห้าวเปิดแอปขึ้นมาก่อนจะหาบ้านพักตากอากาศบ้านพักตากอากาศมีวิวของแม่น้ำที่ดูในตอนแรกนั้นไม่มีเงินชดเชยและกำลังขายในราคาเดิม แต่ตอนนี้เฉินห้าวหัวสูงมากดังนั้นบ้านพักตากอากาศแบบธรรมดาเลยไม่อยู่ในสายตาเขาเลยแม้แต่น้อย เขาอยากได้แบบที่ดีกว่านี้อยากได้แบบที่เห็นเพียงแอร์วบเดียวก็ถูกใจเลยเขาเลยอยากหาโอกาสในการหาสถาปนิกเพื่อมาออกแบบให้โดยเฉพาะเฉินห้าวดูในโทรศัพท์จนเสร็จจากนั้นก็ไปหาเซี่ยจิ้งเพื่อฝึกกับเธอ ยังไม่ต้องพูดถึงเซี่ยจิ้งเลยเพราะถึงอย่างไรก็เป็นคนที่รักในการเล่นกล้ามอยู่แล้วได้รับการฝึกมาเป็นอย่างดีอีกอย่างในการออกกำลังกายก็ต้องใส่ชุดที่รัดรูปเพื่อให้เห็นความสวยงามของเรือนร่างได้มากขึ้น จู่ๆเฉินห้าวก็คิดถึงชุดนอนของเซี่ยจิ้งที่ดูสมจริงในคืนนั้นก็รู้สึกมีเลือดพลุ่งพล่านไปทั้งตัวเฉินห้าวรีบหยุดความคิดที่มีเอาไว้ก่อนจะตั้งใจเล่นกล้ามต่อถึงจะสงบสติอารมณ์ได้ ชีวิตที่เป็นชายโสดนั้นมันช่างห่อเหี่ยวและขมขื่นเสียจริง ทั้งสองคนเล่นกล้าม2 ชั่วโมงกว่าระหว่างนั้นมีแต่เสียงหายใจหอบสุดท้ายเรือนร่างก็ชุ่มไปด้วยเหงื่อจึงรีบไปอาบน้ำในห้องอาบน้ำของยิมก่อนจะกลับบ้านไปพร้อมกัน เฉินห้าวขับฮัมเมอร์ของตัวเองพลางดูวิวรอบๆเมืองนั้นเซี่ยจิ้งก็เปิดกระจกรถพลางปล่อยให้ลมเย็นยามค่ำคืนพัดโชยเธอเริ่มดื่มด่ำไปกับการร้องเพลงพลางนึกย้อนไปในช่วงวัยรุ่น เฉินห้าวยิ้มขึ้นแต่ก็ไม่ได้สนใจอะไรเธอมากพลางตั้งใจขับรถต่อไปแต่เมื่อใกล้ถึงบ้านแล้วจู่ๆเฉินห้าวก็พบว่ามีรถจอดอยู่มากมายสองข้างทางแถมยังมีวัยรุ่น 2-3 คนนั่งสูบบุหรี่พลางพูดคุยไปด้วยดูภายนอกแล้วเหมือนไม่ได้มาดีแน่ๆเมื่อวัยรุ่นพวกนั้นเห็นรถฮัมเมอร์ของเฉินห้าวขับมาก็ลุกขึ้นทันทีบางคนผิวปากก่อนจะเริ่มสตาร์ทรถที่อยู่สองข้างทางเพื่อขับรถทั้ง4คันมาจอดปิดทางจราจรรถฮัมเมอร์ของเฉินห้าวเลยจะเป็นต้องจอดไปด้วย บทที่148ตีบวกพลังท่าเสือชี่ยอจิ้งคุณอยู่บนรถนะไม่ต้องลงมาเฉินห้าวพูดด้วยความเย็นชาจากนั้นจึงเปิดประตูรถลงไปก่อนที่คนพวกนั้นจะปรีเข้ามาหาเขาเซี่ยจิ้งไม่ได้รู้สึกเกรงกลัวเลยแม้แต่น้อยแต่กลับหยิบโทรศัพท์ออกมาถ่ายเพราะเธอรู้ถึงกำลังของเฉินห้าวดีวันนี้จะได้เห็นการต่อสู้ครั้งใหญ่อีกครั้ง แล้วกลุ่มวัยรุ่นพวกนั้นยังไม่ทันจะลงไม้ลงมืออะไรก็มีคนที่มีใบหน้าที่คุ้นเคยเดินออกมาจากฝูงชนใบหน้านั้นมีผ้าพันแผลพันรอบศีรษะพลันมีสีหน้าที่ได้ซึ่งความปราณีเขาก็คือเฮียสือคุณยังร้ายไม่เบาเลยนะเป็นอย่างไรละให้ฉันดูแผลให้ไหม เฉินห้าวพูดจาแดกดันคุณแซ่เฉินฉันไม่มีเวลามาพูดจาไร้สาระกับคุณนะบัตรแผลในวันนี้และค่าใช้จ่ายของคุณที่สถานบันเทิงจื้อจนในคืนนั้นถ้าไม่มี2 ล้านอย่าคิดว่าจะได้หนีไปไหนฉันจะเตือนเป็นครั้งสุดท้ายนะเฮียสือพูดด้วยความน่าเกรงขาม2 ล้านงั้นเหรอคุณจะมาล้อเล่นก็ต้องรู้จักลิมิตบ้างถึงฉันจะไม่ได้จนแต่ก็ไม่มีทางให้คุณหรอกเฉินห้าวพูดกลับนี่คุณบังคับฉันเองนะเปียสือกัดฟันพลางถอยหลังไปก่อนจะวาดมือขึ้นจากนั้นพวกวัยรุ่นก็เข้ามารายล้อมในทันทีเมื่อรู้ว่าวันนี้คงจะไม่มีทางเจรจาดีๆได้แล้วเฉินห้าวเลยส่งสัญญาณมือให้ชี่ยอจิ้งบอกให้เธอหลบให้ดีเขาจะต้องสั่งสอนพวกนักเลงหัวไม้พวกนี้โอเคขอให้สนุกก็แล้วกันเซี่ยจิ้งทำมือสู้ๆให้บนรถเฉินห้าวเกือบจะหัวเราะไม่ออกอยู่แล้วเซี่ยจิ้งถือว่ามีพรสวรรค์ด้านความตลกเสียจริงๆทำให้ความตึงเครียดมันลดลงไปได้เยอะเลยจัดการมันทำให้เขาพิการไปเลยเฮียสือตะโกนออกไปด้วยความโกรธพวกลิ้วล้อเองก็ร้องโห่พลางปรีเข้ามาทำร้าย มันที่จริงการชกต่อยกันใช้กระบวนท่าเดียวก็ได้ขอเพียงแค่สามารถล้มพวกด้านหน้าได้เมื่อฝ่าเข้าไปได้พวกเขาก็จะเริ่มกอไลวอกันเองแล้วมันก็จะลดระดับความรุนแรงลงไปเอง หลังจากที่เฉินห้าวถอยหลังไปตั้งหลักเพื่อรักษาระยะห่างแล้วใช้รถที่อยู่ด้านหลังในการหลบคู่ต่อสู้ให้พวกเขาใช้กระบวนท่าอะไรไม่ได้และรถสองข้างทางก็ทำให้เขาปะทะกับลิ้วล้อด้านหน้าน้อยลงได้ เฉินห้าวเล็งไปที่ลิ้วล้อทั้งสองคนที่ปรีเข้ามาจู่ๆก็แสดงกระบวนท่าที่แปลกประหลาดออกมาถ้าเกิดว่าลุงหูอยู่ที่นี่ต้องมองออกแน่นอนว่านี่คือท่าเริ่มต้นของท่าเรือเฉินห้าวโน้มตัวลงตามเหมือนเสือที่กำลังเล็งเหยื่ออยู่ก็ไม่ผิดเกรงว่าไอเด็กนี่มันจะกลัวจนขาอ่อนนะสิคุณลองดูสิว่าเขาเป็นอย่างไรบ้าง ลิ้วล้อด้านหลังที่ไม่ได้เข้ามาปะทะพูดกับเฮียสือด้วยความเสียดสีหือต่อสู้เป็นแล้วอย่างไรล่ะจะมาสู้พวกพ้องของฉันได้เหรอเฮียสือพูดด้วยความไม่แยแสเขาใช้กลยุทธ์ในการสั่งสอนคนมาเป็น10คนแล้วก็สามารถสู้จนคู่ต่อสู้ตายกันไปข้างหนึ่งได้เลยวันนี้ก็ต้องเป็นเช่นนั้นเหมือนกัน เฉินห้าวที่เก็บแรงมามากพอก็เริ่มออกตัวแล้วเขาเหมือนกับเสือที่ดุร้ายพลางใช้ท่าเสือแบบใหม่ที่เพิ่งฝึกมาก็คือฝ่ามือเสือควักใจอีกด้วยหมัดที่ออกไปนั้นต่อยไปโดนลิ้วล้อคนหนึ่งพอดี มีดในมือของลิ้วล้อคนนั้นยังไม่ทันจะฟันลงมาก็เบิกตาโพลงเพราะรู้สึกเหมือนมีแรงเข้ามาปะทะอย่างจังเขากระเด็นไปไกลราวๆ 3-4 เมตรได้ก่อนจะนอนอยู่บนพื้นอย่างขยับไปไหนไม่ไหว แรงกับท่าทางของเฉินห้าวนั้นถือว่าได้แสดงพลังของท่าเสือฝ่ามือเสือควักใจออกมาได้เป็นอย่างดีมันสั่นสะเทือนไปถึงไส้ในของเขาจนสลบเหมือดไป เฉินห้าวล้มไปได้หนึ่งคนนั่นเป็นเพียงแค่กระบวนท่าเดียวเท่านั้น เขายังไม่ทันจะได้คิดอะไรก็เล็งหมัดไปที่ลิ่วล้อสองคนข้างๆอีกก่อนจะออกหมัดพร้อมๆกันจนทั้งสองคนนั้นกระเด็นลอยไปเขาใช้ฝ่ามือเสือควักใจอีกแล้ว เป็นท่าที่เหมือนกันไม่มีผิดแต่เพราะครั้งนี้ศิลปะการต่อสู้ยังไม่เร็วพอลูกน้องเลยไม่มีโอกาสแม้แต่จะตอบโต้อะไรทั้งสามคนก็กระเด็นลอยไปทันที บางคนถึงกับชนเข้ากับลิ่วล้อคนอื่นๆที่อยู่ด้านหลังด้วยล่ะ ลิ่วล้อคนอื่นๆยังไม่ทันรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นก็เห็นพวกพ้องของตัวเองกระเด็นไปแล้ว จึงอดไม่ได้ที่จะอึ้งไปตามๆกันและหยุดการเข้าปะทะโดยทันทีวิชาท่าห้าสัตว์นี่มันเจ๋งจริงๆเลย เฉินห้าวรู้สึกชอบบอกชอบใจอยู่ไม่น้อย คิดไม่ถึงเลยว่าท่าเสือของวิชาท่าห้าสัตว์นั้นจะใช้ได้จริงขนาดนี้ การได้ผลลัพธ์ที่ดีขนาดนี้ทำให้เขามั่นใจมากยิ่งขึ้นว่าพละกำลังในการต่อสู้ของตัวเองนั้นเพิ่มมากขึ้นแล้ว ถ้าเกิดเป็นเมื่อวานซืนแล้วต้องมาปะทะกับลิ่วล้อเยอะขนาดนี้ เขาคงขาดความมั่นใจไปไม่น้อยและไม่รู้ว่าจะชนะได้หรือไม่แต่ในวันนี้ที่มีวิชาท่าห้าสัตว์ติดตัวมาแล้วก็เก่งขึ้นไม่น้อยเลยเฉินห้าวเลยใช้เวลาที่อีกฝ่ายยังอึ้งอยู่ในการจู่โจมพลางใช้ฝ่ามือเสือควักใจต่อยลิ่วล้อสองคนกระเด็นไปอีกทุกๆการจู่โจมนั้นทำให้คนล้มตายตลอดพละกำลังของเฉินห้าวกับความเร็วนั้นไม่มีคนธรรมดาที่ไหนสามารถต้านทานได้เลยโฮ เมื่อต่อสู้ติดต่อกันมาสักพักเฉินห้าวก็เหมือนได้เข้าถึงจิตใจแห่งความเป็นเจ้าป่าแล้วก่อนจะคำรามออกมาเหมือนเสือไม่มีผิดจนทำให้ลิ่วล้อแถวๆนั้นขวัญหนีดีฝ่อไปตามๆกันอะไรนะมีเสือเหรอทำไมฉันถึงได้ยินเสียงเสือคำรามนะอีกอย่างทำไมคนคนนี้เก่งจริงๆเลยทำร้ายพวกพ้องของพวกเราได้ในพริบตาเดียวในหัวของลิ่วล้อเกิดคำถามขึ้นมากมายจากนั้นขนก็ลุกไปตามๆกันภายใต้ฉากที่มืดดำยามค่ำคืนนั้นรู้สึกเหมือนมีเสืออยู่ข้างๆเลยละให้ตายเถอะเขาร้องอะไรนักหนารีบไปจัดการเขาเร็ว ทางเฮียสือนั้นดับพวกลิ่วล้อด้วยความไม่พอใจก่อนจะเร่งให้พวกเขาเข้าไปจัดการอีกครั้งขณะตัวเขาเองยังไม่อยากจะลงมือเองเพราะถ้าลงมือก็อาจจะติดร่างแหขององค์การดำเนินคดีนี้ได้ด้วยถึงจะทำร้ายพวกคนเลวจนเกิดเรื่องอย่างมากก็แค่ถูกจับข้อหาเป็นผู้อยู่เบื้องหลังจ่ายเงินให้พวกลิ่วล้อและติดคุกแทนเขาไม่กี่ปีซึ่งมันคุ้มกว่ามาก พวกลิ่วล้อพวกนี้ไม่เหลือแรงอีกต่อไปแล้วแม้แต่แรงตวัดมีดก็ไม่เหลืออีกต่อไปแล้วเฉินห้าวเลยใช้โอกาสนี้ในการจู่โจมอย่างต่อเนื่องในตอนที่ฝ่ายตรงข้ามยังไม่ทันตั้งตัวก็ถูกทำร้ายจนกระเด็นไปอีกแล้ว บทที่149ไม่ต้องกระโดดไปมาแล้ว รอบางครั้งนี้พวกลิ่วล้อเหมือนจะรู้แล้วว่าเสือเมื่อสักครู่นั้นก็คือท่าที่เฉินห้าวทำตามเท่านั้นเองพวกเขาแทบจะล้มลงเพราะการจู่โจมของเขาทั้งหมดเลยเมื่อเห็นความอาถรรพ์ของเฉินห้าวแบบนี้แล้วพวกลิ่วล้อเองก็ใจฝ่อก่อนจะกวัดแกว่งดาบไปมาเพราะอยากให้เฉินห้าวหยุดจู่โจมเข้ามาพวกเขานั้นกลับถูกเฉินห้าวทำให้ตกใจอีกมันเหมือนฝูงหมาที่ถูกเสือขู่เลยล่ะ เฉินห้าวมองพวกเขาทั้งหมดด้วยความร้ายกาจที่มีอยู่ในแววตาอย่างเย็นชาเขาพยายามจะหาจุดจู่โจมเมื่อหาเจอแล้วก็รีบลงมืออย่างรวดเร็วดั่งสายฟ้าฟาด ทุกคนต่างตัวแข็งที่อเพราะไม่กล้าเข้าไปปะทะเฉินห้าวเลยใช้โอกาสนี้ในการจู่โจมเข้าไปสิยืนมองหน้ากันอยู่ทำไม เปียซื้อตะโกนด่าไล่หลังมาลิ่วล้อที่อยู่ด้านหน้าทั้งสองทนการข่มขู่ของหัวหน้าไม่ไหวเลยตะโกนออกมาเพื่อเรียกความกล้าก่อนจะลงมือกับเฉินห้าวตอนนี้เฉินห้าวกำลังจดจ่อจึงสามารถตอบสนองต่อการเข้ามาจู่โจมของศัตรูได้หลังจากที่ถอยหลบได้แล้วก็รอมีดของให้อีกฝ่ายตกลงมาเขาก็ปรี สื่อควักใจจนลิ่วล้อคนหนึ่งลอยกระเด็นไปไกลอย่างไม่น่าประหลาดใจพลางล้มลงบนพื้นจนร้องไม่ออกครั้งนี้มันทำให้ทุกคนหยุดลงจริงๆเห็นการจู่โจมที่โหดร้ายมามากแต่ก็ยังไม่เคยเห็นมากขนาดนี้มาก่อนเลยตอนนี้เฉินห้าวเหมือนกับเข้าป่าจริงๆเพียงแค่รอโอกาสในการจู่โจมราวกับสายฟ้าฟาด แต่เจเป่านั้นก็มีศักดิ์ศรีในตัวเองไม่น้อยเขาใช้โอกาสในการจู่โจมบ้างและใช้โอกาสตอนที่ลิ่วล้อลิงออยู่นั้นในการต่อยกระเด็นอีกครั้งและหมัดแบบนี้มันสบายอารมณ์มากเสียจริงทั้งหมดนี้ก็เพราะได้วิชาท่าห้าสัตว์มานี่เองอีกอย่างเฉินห้าวเพิ่งเรียนเพียงครั้งเดียวไม่กล้าจินตนาการเลยว่าเมื่อเรียนวิชาท่าห้าสัตว์จนเสร็จแล้วจะมีผลลัพธ์เป็นอย่างไรบ้าง การจู่โจมในครั้งนี้ของเฉินห้าวทำให้พวกลิ้วล้อหลุดไปแล้วทุกคนต่างถอยห่างแถมยังคิดว่าตัวเองกำลังเผชิญหน้ากับเสืออยู่จริงๆเฉินห้าวที่ยังตกอยู่ในภวังค์ของท่าเสือนั้นตัวเองยังติดอยู่กับท่าเสืออยู่ไม่ห่างในแววตามีความดุร้ายน่าเกรงขามเศษสวะไอ้พวกเศษสวะการเป็นหัวหน้าอย่างเฮียสือด่าออกมาแล้วสุดท้ายก็ไม่ได้ที่จะต้องเอาดาบแบบญี่ปุ่นของตัวเองออกมาก่อนจะปรีเข้าไปเองในตอนนั้นเองมีเสียงของไซเรนตำรวจดังมาจากที่ที่ไม่ไกลมากที่แท้ก็เป็นกลุ่มคนที่เห็นคนทะเลาะกันเลยแจ้งความเมื่อพวกลิ้วล้อได้ยินเสียงไซเรนก็เหมือนกับหนเจอแมวจากนั้นจึงวิ่งแตกฮือกันออกไปขนาดเฮียสือเองยังอดไม่ได้ที่จะมีสีหน้าเปลี่ยนไปเขาไม่พอใจเป็นอย่างมากคนเยอะขนาดนั้นล้อมรอบเฉินห้าวคนเดียวแต่กลับทำอะไรไม่ได้แถมยังทำร้ายพวกพ้องจนล้มระเนระนาดด้วย แต่ในตอนนี้จะมาสนใจอะไรมากไม่ได้แล้วคนที่สามารถขยับร่างกายได้ก็รีบหนีไปเหลือเพียงไม่กี่คนที่ถูกทำร้ายจนล้มร้องโอดโอยอยู่ที่พื้นเขากลับไม่แน่ใจตำรวจมาช่วยพวกเขาไม่อย่างนั้นจะถูกเฉินห้าวทำร้ายจนตายกันไปทีละคนทีละคนในตอนนั้นเองพวกนักเลงขับรถหนีไปเฉินห้าวเลยเลิกทำท่าทางนี้แล้วถอนหายใจออกมาก่อนจะกลับมาเป็นร่างของเขาในแบบของราชาแห่งสัตว์ร้ายด้วยเจ้านายคุณนี่เท่จริงๆก่อนหน้านี้เหมือนเสือเลยล่ะ ขนาดเซียจิ้งเองยังมองออกเธอลงมาจากรถด้วยความตื่นเต้นและกระโดดโลดเต้นต่อหน้าเฉินห้าวแถมหน้าอกของเธอก็ดึงดูดสายตาของเฉินห้าวจนทำให้เขาแทบยืนไปเลยละโอเคมายามกคุณไม่ต้องกระโดดโลดเต้นแล้วเดี๋ยวก็ความดันขึ้นหรอกเฉินห้าวจับไหล่ของเซียจิ้งจนทำให้เธอต้องหยุดลงรถตามรวจทั้งสองคันหยุดลงเมื่อเห็นสถานการณ์ก็อึ้งไปก่อนจะเข้ามาหาเฉินห้าวเพื่อสอบถามคุณลุงตามรวจพวกเขาเริ่มก่อนมีคนเยอะเลยคนที่เป็นคนนำก็คือเฒ่าแก่ของเมืองบันเทิงจื้อจูนคนนั้นไงฉันได้ถ่ายเก็บเอาไว้ด้วยเซียจิ้งนั้นอธิบายให้อย่างละเอียดก่อนจะเอาคลิปที่ตัวเองถ่ายมาให้ตามรวจดู พวกตำรวจนั้นเข้าใจเป็นอย่างดีเมื่อดูคลิปก็รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นคนพวกนั้นล้อมเฉินห้าวเพียงคนเดียวแถมยังมีอาวุธมากมายอีกด้วยคำให้การของเฉินห้าวนั้นมันไม่มีอะไรน่าสงสัยถือว่าเป็นการป้องกันตัวที่ถูกแล้วแต่ว่าคลิปนี้ต้องจัดการสักหน่อยเลยต้องให้ทั้งสองขึ้นไปบนรถตำรวจแล้วไปที่สถานีตำรวจด้วยกัน ขนาดพวกคนที่บาดเจ็บนั้นยังต้องโทร120เพื่อให้ส่งไปที่โรงพยาบาลเมื่อไปที่สถานีตำรวจเรื่องก็แก้ไขอย่างรวดเร็วเฉินห้าวถือว่าเป็นเหยื่อเลยกลับบ้านได้ครั้งนี้ไม่ต้องใช้บัตรผ่านด้วยซ้ำตำรวจเองก็บอกว่าอยากจะสอบสวนเฮียสือกับเสองขึ้นเพื่อหาความจริงด้วย เฉินห้าวไม่ได้อยากจะฝากความหวังอะไรกับตำรวจคนอย่างเฮียสือนั้นทำผิดมาตลอดตอนนี้ยังไม่มีการดำเนินการดูก็รู้ว่ามีคนบงการอยู่เบื้องหลังและคดีเล็กๆแบบนี้คงจะทำอะไรเขาไม่ได้แต่อีกฝ่ายมาหาเรื่องเขา ในใจของเฉินห้าวโกรธเคืองเป็นอย่างมากก่อนจะหาโอกาสเพื่อสั่งสอนประสบการณ์ที่ยากจะลืมให้กับเฮียสือหลังจากขับรถกลับบ้านอีกครั้งก็เป็นเวลาเที่ยงคืนแล้วเฉินห้าวกับเซียจึงกลับเข้าห้องของตัวเองก่อนจะนอนอย่างสบายอารมณ์วันที่สองเฮียสือก็สงบลงแล้วและไม่ได้มาหาเรื่องเฉินห้าวอีกน่าจะยอมแพ้ไปแล้วแต่เฉินห้าวยุ่งอยู่กับการเปิดงานเลยไม่มีเวลาไปหาเขาเรื่องต่างๆก็ต้องเลื่อนออกไปอีกหน่อยเมื่อผ่านความยุ่งมาทั้งวันแล้วพิธีเปิดงานก็เตรียมเสร็จหมดแล้วพนักงานในบริษัทต่างๆก็มาถึงที่แล้วก่อนจะเริ่มเปิดงานตามเวลาโจซีถงยังเชิญนักข่าวมาในพิธีเปิดงานด้วยจากนั้นก็รอจนถึงพิธีเปิดงานมงคลในวันพรุ่งนี้ บทที่150บริษัทวางแผนการเฉลิมฉลองสี่ซัวซัว โจซีถงโทรศัพท์มาในเวลาใกล้ค่ำเพื่อให้เฉินห้าวใส่ชุดสูทให้ดีๆเสียหน่อยในวันพรุ่งนี้จะให้ดีก็แต่งหน้าสักหน่อยเพราะถึงอย่างไรพรุ่งนี้ก็ต้องบันทึกคลิปด้วยวางใจเถอะภาพลักษณ์ของฉันมันดูดีพอแล้วล่ะเฉินห้าวพูดหยอกล้องั้นก็ตามใจเดี๋ยวฉันจะต้องเชิญพวกนักธุรกิจที่มีชื่อเสียงมาด้วยพรุ่งนี้คุณเอานำบัตรมาเยอะหน่อยนะอย่างน้อยก็ได้คุ้นหน้าคุ้นตากันหน่อยโจซีถงเหมือนกับคนสนิทเลยละเพราะคิดทุกอย่างเอาไว้ให้เสร็จแล้วและใส่ใจเกี่ยวกับสิ่งต่างๆของเฉินห้าวทั้งหมด ถึงแม้ว่าหญิงสาวสง่างามผู้สูงส่งคนนี้จะไม่รู้ว่าเป็นอะไรกับเฉินห้าวกันแน่แต่ก็เป็นห่วงอยู่ตลอดเวลาจริงสิบริษัทจัดงานฉลองที่คุณหามานั้นมันปกติไหมพรุ่งนี้อย่าได้เกิดเรื่องผิดพลาดอะไรนะโจซีถงกำชับ ไม่ต้องกังวลหรอกนี่เป็นบริษัทจัดงานเฉลิมฉลองที่ดีที่สุดในโลกเฉินห้าวพูดอย่างหนักแน่นเหอะเหอะฉันจะรอข่าวดีนะโจซีถงวางสายไปเฉินห้าวไม่รู้ว่าในตอนท้ายงานฉลองจะเป็นอย่างไรเขาเลยเปิดแอปเพื่อดูเงินอุดหนุน ก่อนจะเลือกสูทสำหรับวันพรุ่งนี้เมื่อหาสูทแล้วเขารู้สึกตาลายเป็นอย่างมากเพราะมีทุกแบบและมีหลากหลายราคาแต่มีพวกสูทที่ฝังเพชรกับคลิปทองดูหรูหราเป็นอย่างมากแต่ความเป็นจริงกลับเต็มไปด้วยความอวดร่ำอวดรวย เฉินห้าวอายที่จะเลือกมันเป็นอย่างมากการใส่สูทนั้นไม่เน้นความแพงแต่สิ่งที่สำคัญคือเข้ากับงานและภาพลักษณ์ของตัวเองผ่านการเลือกมามากมายในที่สุดเฉินห้าวก็เลือกสูทสีดำของอเมเนกิลโดเซกนาได้สักทีอเมเนกิลโดเซกนานั้นเป็นสูทสั่งตัดทำมือราคาราวๆ700,000หยวนและได้เงินอุดหนุนคืนเพียง2หยวนเฉินห้าวซื้อก่อนจะไปรับสูทแล้วเปลี่ยนในงานเมื่อส่องกระจกดูก็พบว่ามันเข้ารูปเป็นอย่างมากจึงตกลงเอาชุดนี้ส่วนเสื้อเชิ้ตกับเนคไทนั้นเฉินห้าวก็ไม่ได้เลือกเส้นที่แพงที่สุดแต่เลือกเส้นที่เหมาะกับตัวเองที่สุดสุดท้ายจ่ายไปไม่ถึง10หยวนก็แต่งแบบแบรนด์เนม ได้แล้วเมื่อจัดการทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยก็เหลือแค่รอให้ถึงวันพรุ่งนี้ เช้าวันที่2เซี่ยจิ้งมาจัดการอาหารในร้านอาหารจากนั้นก็ตามเฉินห้าวไปที่บริษัทเรื่องที่ครื้นเครงขนาดนี้จะขาดเธอไปไม่ได้อย่างแน่นอนเฉินห้าวเองก็ไม่ได้ปฏิเสธร้านอาหารขาดรายได้นิดหน่อยก็ไม่เป็นไรเซี่ยจิ้งที่แต่งตัวดีออกมาก็ถือว่าเชิดหน้าชูตาให้บริษัทเลยทีเดียว จนกระทั่งถึงเวลา 8 โมงเช้าด้านล่างของตึกบริษัทโจซื่อก็มีกระเช้าดอกไม้มากมายเพื่อส่งมอบให้กับแขกเฉินห้าวกับเซี่ยจิ้งมาต้อนรับแขกด้วยความสวยงามสอแง่นี้เลยมีคนไม่น้อยเลยที่มองเหลียวหลังแล้วเข้ามาจับมือทักทายด้วยประธานเฉินขอให้ธุรกิจเจริญเจริญนะ ขอให้ธุรกิจดำเนินไปได้ด้วยดีนะประธานเฉินมีนักธุรกิจมากมายเข้ามาเคารพเฉินห้าวคนพวกนี้เฉินห้าวไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่ส่วนมากเป็นคนที่โจซีถงเชิญมาเฉินห้าวก็ยิ้มทักทายไปในตอนนี้โจซีกงที่ใส่ชุดสีม่วงก็ปรากฏตัวขึ้นเธอดึงดูดความสนใจจากผู้คนเป็นอย่างมากถึงอย่างไรในด้านความมีชื่อเสียงนั้นก็ถือว่ามีชื่อเสียงมากในบริษัทโจซื่อกรุ๊ป เพียงไม่นานโจซีถงก็ทักทายแขกจนเสร็จก่อนจะมาอยู่ข้างๆเฉินห้าวเมื่อมองเซี่ยจิ้งที่สวยดั่งดอกไม้บานสะพรั่งเธอก็พูดกับคนตรงหน้าว่าพนักงานที่รับมาไม่เลวเลยหน้าตาดีจริงดีจริง หน้าตานั้นถือว่าดีในสายตาของเฉินห้าวแต่เฉินห้าวคิดว่าคำพูดนี้มีอะไรซ่อนอยู่ เธอเป็นแม่ครัวของที่ร้านอาหารนี้เองเอามาเป็นพนักงานชั่วคราวนะเฉินห้าวอธิบายแม่ครัวงั้นเหรอโจซีกงรู้สึกแปลกใจเธอไม่ใช่ไม่เคยเจอแม่ครัวเลยแต่ไม่เคยเห็นแม่ครัวที่หน้าตาและหุ่นแบบเซี่ยจิ้งเลยสวยขนาดนี้เหมาะจะเป็นเน็ตไอดอลรุ่นใหม่มากกว่าแถมไม่ต้องมีเสน่ห์ปลายจวักมากด้วยคนเดี๋ยวนี้ชอบมองหน้าตาและหุ่นมากกว่าไม่มีใครสนใจความสามารถแล้ว เดี๋ยว 9:09 น.จะต้องตัดริบบิ้นแล้วทำไมบริษัทจัดงานเฉลิมฉลองของคุณยังไม่มาอีกโจซีถงกวาดตามองไปรอบๆพลางถามด้วยความกังวลน่าจะใกล้แล้วละเห็นบอกว่าพวกเขาจะมาถึงงานก่อนราวๆ1 ชั่วโมงเฉินห้าวพูดขึ้นโจซือกงได้รับโทรศัพท์จู่ๆก็มีสีหน้าไม่ดีขึ้นมาเฉินห้าวเลยรีบถามว่าเกิดอะไรขึ้น นักข่าวของสำนักข่าวพวกนั้นไม่มาแล้วล่ะบอกเอาไว้ดิบดีแล้วแท้ๆจะต้องมีหนอนบ่อนไส้แน่ๆไม่อย่างนั้นนักข่าวหลายๆสำนักคงจะไม่ติดงานนบไรอมๆกันแน่นอนโจซีถงพูดเสียงเบามีหนอนบ่อนไส้งั้นเหรอเฉินห้าวพยักหน้าเบาๆเขาพอจะเดาออกแล้วว่าใครอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ตอนนี้แขกมากันส่วนหนึ่งแล้วแต่ที่นั่งของแขกคนสำคัญในงานเปิดนั้นมันโล่งไปหน่อยเพราะคนจัดงานไม่มาเลยเห็นได้อย่างชัดเจนเกินไปเฉินห้าวเปิดแอปก่อนจะดูสิ่งที่เขากดสั่งไป กลับไม่มีปุ่มให้กดแจ้งเตือนมันทำให้เขาปวดหัวเล็กน้อยในตอนนี้จู่ๆก็มีรถบัสคันหรูขับมาเพราะปิดกระจกมิดหมดเลยไม่รู้ว่าคนบนรถเป็นใครรถถูกขวางเอาไว้แล้วจากนั้นก็มีชายคนหนึ่งที่ลงมาจากรถพร้อมกับไม้ลอยมีพนักงานที่ใส่หน้ากากอนามัยตามลงมาด้วยในมือของทุกคนนั้นมีของอยู่ไม่น้อยเลยในใจของเฉินห้าวนั้นกระตุกขึ้นมานี่น่าจะเป็นคนของแอปเงินอุดหนุนหมื่นล้านที่จัดการมาให้เขาเลยเข้าไปต้อนรับ คุณคือคุณเฉินห้าวใช่ไหมพวกเราคือพนักงานของบริษัทวางแผนการเฉลิมฉลองซีซัวซัวชื่อเสี่ยวหลี่ตอนนี้ตามที่สัญญาเขียนเอาไว้จะรับผิดชอบกับงานการเปิดงานทั้งหมดเลยแล้วก็ต้องขอความร่วมมือจากคุณด้วยโดยการเคลียร์ทางเข้าออกของรถเพราะพวกเราจะเชิญให้คนมีชื่อเสียงต่างๆขึ้นรถไปเพื่อปิดเป็นความลับต้องทำตามที่พวกเราวางแผนเอาไว้ทั้งหมดสวัสดีครับ หลังจากที่เฉินห้าวจับมือกับเขาแล้วจู่ๆก็นึกขึ้นได้ว่านี่เป็นโอกาสที่ดีในการได้รู้ข้อมูลเบื้องลึกของแอปเงินอุดหนุนหมื่นล้านเลยถามเขาว่าบริษัทที่ทำสัญญากับพวกเขานั้นมีบริษัทอะไรบ้างคือนี่เป็นความลับของทางธุรกิจแจ้งให้ทราบไม่ได้จริงๆเสี่ยวหลี่ปฏิเสธข้าถามนี้ไปเฉินห้าวทำได้เพียงถอยและให้พวกเขาเป็นคนจัดงานนี้แล้วจัดทางให้เรียบร้อยก่อนจะให้รถบัสทั้งสองคันขับเข้าไปจอดในลานจอดรถ